เคยสงสัยไหมครับว่าผู้ชายกินสับปะรดทำให้น้ำอสุจิหวานมันจริงเหรอ ในคลิปนี้มีคำตอบก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับบนโลกอินเทอร์เน็ตที่ถูกแชร์ ว่าการกินสับปะรดจะช่วยให้หนุ่มๆมีน้ำหวานขึ้นจริงไหม ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำอสุจิกันก่อน เรามาดูกันว่าในน้ำอสุจิเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ที่จริงแล้วนะครับเอาแบบเข้าใจกันง่าย ๆ เลยนะครับน้ำอสุจิจะมีส่วนประกอบของน้ำถึง 80% เลย นอกจากนี้นะครับอสุจิเนี่ยยังประกอบไปด้วยโปรตีนกรดอะมิโน น้ำตาลฟรุกโตสและกลูโคส สังกะสี แคลเซียม วิตามินซี และสารอาหารอื่นๆนะครับซึ่งจะมีเพียงแค่ 1%เท่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับที่เป็นตัวอสุจิหรือตัวสเปิร์มเนี่ยทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกินนะครับจะมีผลต่อน้ำอสุจิขนาดไหน ไม่จำเป็นนะครับจะต้องเป็นสับปะรดเท่านั้นนะครับแต่ไม่ว่าเราจะกินอะไรนะครับก็มีผลต่อน้ำอสุจิของเราทั้งนั้น ซึ่งในปี 2012 นะครับมีการวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับซึ่งจะแบ่งผู้ชายนะครับออกเป็น 2 กลุ่มนะครับโดยให้กินอาหารที่แตกต่างกันด้วย ซึ่งในกลุ่มที่1นะครับจะให้ทานพวกเนื้อแดงขนม เครื่องดื่มชูกำลัง เนื้อแปรรูป พวกแฮม พวกเบคอนธัญพืชขัดสีและพิซซ่า ในกลุ่มที่ 2 ให้กินพวกปลา ไก่ ผลไม้ ผัก และธัญพืชไม่ขัดสีนะครับ โดยกลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มที่ได้กินอาหารที่มีประโยชน์ทำให้สเปิร์มเนี่ยมีสุขภาพที่ดี และเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราบริโภคเข้าไปนะครับ เช่นอาหาร แอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่ล้วนนะครับมีผลต่อสารคัดหลั่งของเราทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อหรือน้ำลายนะครับหรือแม้กระทั่งน้ำอสุจิของเรานั่นเองครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่คำถามนะครับว่าการกินสับปะรดเนี่ยทำให้น้ำหวานจริงไหม เรามาเริ่มกันคำถามที่ว่าทำไมอสุจิถึงขม น้ำอสุจินะครับมีค่าเป็นด่างนะครับที่แปลว่าค่า HP ของมันเนี่ยสูงกว่า 7 เพราะว่าเป็นด่างนี่แหละอสุจิเลยมีรสชาติที่ขมนั่นเอง และในที่สุดนะครับก็มาถึงคำถามที่ว่ากินสับปะรดเนี่ยทำให้น้ำอสุจิหวานจริงไหม ถึงแม้ว่าเรานะครับจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสับปะรดเนี่ยจะทำให้น้ำอสุจิเนี่ยหวานได้ แต่ก็ยังมีวิจัยนะครับในเรื่องนี้เนี่ยไม่มากพอนะครับที่จะสรุปได้แบบ 100% เพราะก็มีความเป็นไปได้อื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นน้ำหวานน้ำผลไม้ น้ำตาลฟรุกโตสน้ำตาลกลูโคสเยอะเนี่ยก็อาจจะสามารถทำให้น้ำอสุจิเนี่ยหวานขึ้นได้เช่นกันนั่นเองครับสรุปเลยนะครับว่าการกินสับปะรดเนี่ยทำให้อสุจิเนี่ยหวานขึ้นได้จริงไหม คำตอบแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็มีส่วนอยู่บ้างถึงแม้นะครับเราจะได้คำตอบจากคำถามนี้แล้วแต่ในบทความนะครับเขาก็ไม่ได้มีการส่งเสริมนะครับให้เราเนี่ยบริโภคเข้าไปเนื่องจากนะครับเจ้าอสุจิเนี่ยเป็นสารคัดหลั่งหากเรานะครับบริโภคเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ไม่ว่าจะเป็น HPV HIV เป็นต้นนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเหล่านี้นะครับไว้แล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่รูปตัว i ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามนี้นะครับที่ถามเข้ามาเยอะนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ